สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของพุทธธรรม หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่ใช่แค่ศาสนา ปรัชญา หรือแค่วิถีชีวิต แต่เป็นหลักความจริงที่ลึกซึ้ง และมีคุณค่าต่อชีวิตของเราทุกคนค่ะ เพราะพุทธศาสนานั้นแตกต่างจากความเชื่อทั่วไป เพราะไม่ได้มุ่งเน้นที่การอ้อนวอน หรือหวังพึ่งอำนาจภายนอก แต่เป็นศาสนาแห่งการกระทำและความเพียรพยายามค่ะ หัวใจสำคัญของพุทธธรรมคือ ทางสายกลาง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงค้นพบหลังจากที่ทรงเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เต็มไปด้วยสุขทางโลก และทรงเห็นว่าการทรมานตนอย่างสุดโต่งก็ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์เช่นกันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีก่อน เจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติในวรรณะกษัตริย์ ได้รับการปรนเปรอด้วยความสุขสบายทุกอย่างนานถึง ยี่สิบเก้า ปี แต่พระองค์กลับมองเห็นความสุขเหล่านั้นเป็นของไร้สาระ เพราะชีวิตในสังคมยุคนั้นเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ คนรวยก็แสวงหาความสุขใส่ตน แข่งขัน เบียดเบียนกัน ส่วนคนยากไร้ก็ถูกกดขี่ ทุกคนล้วนต้องเผชิญกับความแก่เจ็บตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระองค์ทรงเห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างเป็นทาสของวัตถุ หรือการหลีกหนีสังคมไปทรมานตน ล้วนเป็นทางที่ผิดสุดโต่ง ไม่สามารถนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้ เจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ พระองค์ทรงศึกษาและปฏิบัติธรรมตามแนวทางของนักบวชในสมัยนั้น ทั้งการบำเพ็ญสมาธิจนได้ฌานขั้นสูง และการทรมานพระวรกายอย่างแสนสาหัส แต่ในที่สุดก็ทรงตระหนักว่า วิธีการเหล่านั้นไม่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริงของชีวิตได้ พระองค์จึงทรงหันมาค้นคว้าด้วยพระองค์เอง และในที่สุดก็ทรงตรัสรู้มัชเชนธรรมเทศนา หรือหลักความจริงสายกลาง และบัญญัติมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความสุข สะอาด สว่าง สงบ และเป็นอิสระในชีวิตนี้ค่ะ หลังจากตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้หลีกหนีจากโลกไปไหน แต่ทรงกลับมาสั่งสอนพุทธธรรม เพื่อประโยชน์สุขแก่สังคมโลกอย่างจริงจัง ตลอด สี่สิบห้า ปีแห่งพระชนมชีพที่เหลืออยู่ พระองค์ทรงเห็นว่าการทำงานในเพศบรรพชิตนั้น เป็นหนทางที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือผู้คน จึงทรงชักชวนคนทุกชนชั้นวรรณะให้มาบวช เพื่อศึกษาและเข้าถึงธรรม แล้วร่วมกันจาริกไปเผยแผ่คำสอนแก่ประชาชนทุกถิ่นฐาน ทำให้เกิดคณะสงฆ์ซึ่งเป็นสถาบันที่ทุกคนไม่ว่าจะเกิดในวรรณะใด ก็มีสิทธิเท่าเทียมกันในการศึกษาและบรรลุธรรมสูงสุด ส่วนฆราวาสผู้ที่ยังไม่พร้อมจะสละชีวิตทางโลก ก็ยังคงครองเรือนเป็นอุบาสกอุบาสิกา คอยสนับสนุนคณะสงฆ์และบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมด้วยทรัพย์สินของตนค่ะ พุทธธรรมมีลักษณะสำคัญสองประการ คือ ประการแรก มัชเชนธรรมเทศนา ซึ่งเป็นการแสดงหลักความจริงสายกลางตามกระบวนการของธรรมชาติอย่างบริสุทธิ์ ไม่ใช่การถกเถียงทางปรัชญา แต่เป็นความจริงที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ และประการที่สอง คือ มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นหลักครองชีวิตของผู้ฝึกอบรมตนให้รู้เท่าทันชีวิต ไม่หลงงมงาย มุ่งสู่ความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมุ่งเน้นผลในทางปฏิบัติ ให้ทุกคนจัดการกับชีวิตที่เป็นอยู่จริงในโลกนี้โดยเริ่มต้นจากปัจจุบัน ไม่ต้องกังวลหรือหวาดหวั่นต่อโลกหน้า หากปรารถนาชีวิตที่ดีงาม ก็จงลงมือประพฤติปฏิบัติเสียตั้งแต่บัดนี้ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันโดยธรรมชาติ ที่จะเข้าถึงผลสำเร็จเหล่านี้ แม้ความสามารถจะต่างกัน แต่ทุกคนก็ควรได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตนเองให้ดีที่สุดค่ะ พระพุทธองค์ยังทรงพยายามล้มล้างความเชื่องมงายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบูชายัญที่ทำให้คนหวังพึ่งอำนาจภายนอก และหมกมุ่นในผลประโยชน์ทางวัตถุ ทรงสอนให้ละเออการเบียดเบียนชีวิต และเน้นย้ำหลักแห่งการทาน การสละแบ่งปัน และการสงเคราะห์กันในสังคม นอกจากนี้ พระองค์ยังหักล้างระบบความเชื่อเรื่องวรรณะ ที่จำกัดสิทธิ์ของมนุษย์ โดยทรงตั้งคณะสงฆ์ที่เปิดรับคนจากทุกวรรณะให้เข้าสู่ความเสมอภาคกัน เหมือนทะเลที่รับน้ำจากแม่น้ำทุกสายกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่สำคัญคือ ตามหลักพุทธธรรม ทั้งสตรีและบุรุษ สามารถเข้าถึงจุดหมายสูงสุดได้เท่าเทียมกัน แม้ในสมัยนั้นสังคมจะไม่เอื้ออำนวย แต่พระพุทธองค์ก็ทรงตั้งภิกษุณีสงฆ์ขึ้นด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง เพื่อให้สตรีมีโอกาสในการศึกษาและปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับบุรุษ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนพุทธธรรมด้วยภาษาสามัญที่ประชาชนใช้เพื่อให้ทุกคนทุกชั้น ทุกระดับการศึกษาได้รับประโยชน์จากธรรมนี้ทั่วถึง ไม่เหมือนศาสนาพราหมณ์ที่จำกัดความรู้ชั้นสูงไว้เฉพาะกลุ่ม และพระองค์ยังทรงปฏิเสธที่จะเสียเวลากับการถกเถียงปัญหาทางปรัชญาที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยคำพูด แต่ทรงดึงผู้คนกลับมาสู่ปัญหาที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติได้จริงในชีวิต พุทธธรรมจึงมีคำสอนหลายระดับ ทั้งสำหรับผู้ครองเรือนและผู้สละเรือน เพื่อประโยชน์ทางทางวัตถุและทางจิตใจ ทำให้ทุกคนได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงค่ะ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป คำสอนของพระพุทธเจ้าก็แปรเปลี่ยนไปบ้างตามความเข้าใจของผู้ถ่ายทอด และอิทธิพลของวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้เกิดนิกายต่างๆขึ้น เช่น มหายานและเถรวาท แม้เถรวาทจะขึ้นชื่อว่ารักษาคำสอนดั้งเดิมไว้ได้แม่นยำ แต่ก็ยังมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ เช่น ความเข้าใจเรื่องกรรม ในประเทศไทยที่มักจะเพ่งไปที่อดีต หรือผลร้ายของการกระทำชั่ว ซึ่งคลาดเคลื่อนจากความหมายที่แท้จริงในพุทธธรรม คำศัพท์ธรรมะอื่นๆ เช่นอารมณ์ วิญญาณ บารมี สันโดษ อุเบกขา ภาวนา วิปัสสนา ก็มักมีความหมายที่แตกต่างไปจากเดิมในความเข้าใจของประชาชน ดังนั้น ในการศึกษาพุทธธรรม เราจำเป็นต้องแยกความหมายที่คลาดเคลื่อนเหล่านี้ออกไป เพื่อให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและมุ่งหมายค่ะ โดยสรุปแล้ว พุทธธรรมแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือ สัจธรรม ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงสภาวะหรือรูปลักษณะตัวจริงของสิ่งทั้งหลาย หรือกฎธรรมชาติ และจริยธรรม ซึ่งเป็นการนำความรู้ความเข้าใจในกฎธรรมชาติมาใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ค่ะ หลักการทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหนือธรรมชาติใดๆเลยนะคะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติสากลแห่งปัจจัยาการ คือการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นและดับไป การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนี้เองที่ทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ ทุกๆอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ล้วนเป็นสังคตธรรมหรือสังขาร คือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตน ไม่เป็นไปตามอำนาจใคร มีแต่อสังขตธรรมหรือวิสังขาร ซึ่งก็คือนิพพานเท่านั้น ที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ไม่เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ค่ะ ชีวิตมนุษย์เราประกอบได้ขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งล้วนเป็นสังขารที่ทำงานสัมพันธ์กันไปตามปัจจัยาการ การที่เราเข้าใจขันธ์ห้าและไตรลักษณ์นี้ จะทำให้เราไม่ยึดติดถือมั่นในตัวตน และรู้เท่าทันความจริงของธรรมชาติค่ะ การสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามุ่งเน้นให้เราเข้าใจความจริงของธรรมชาติ และนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนค่ะ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ